อันนี้นะครับก็เป็นเสียงนะครับนกนะครับนกกระจอกนะครับ ทำ ลูกหล่นมาจากหลังคานะครับก็ลูกกำลังจะ เริ่มจะฝึกบินนะแต่ว่าบังเอิญนะครับหล่นลงมานะครับ ก็จะบอกว่านะครับ นกนะครับนกก็มีภาษาของเขานะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้คือเสียงของน่าจะเป็นแม่กับพ่อนะครับ เพราะสองตัวก็พยายามแจ๊กแจ๊กแจ๊ก พยายามมาดูลูกนะครับว่ามีอันตรายหรือเปล่า บางครั้งนะครับเสียงนะครับเสียงแจ๊ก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  เนี่ยแล้วผมก็ไปสังเกตดูลูกนกว่าทำไงนะครับก็มีนะครับ นิ่งนะครับหาที่คุด ที่คุดหรือที่หลบซ่อนแล้วก็อยู่กันนิ่งๆนะครับนิ่งเลยนะครับไม่ขยับเขยื้อนเลยก็มีนะครับ การทำเสียง นะครับก็แตกต่างกันไปนะครับ อย่างบางทีแจ๊ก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 อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าว่าเขา หมายความว่ายังไงแต่ว่านกก็มีภาษาของเขาคือว่าเขาก็รู้เรื่องกันนะครับถ้าทำเสียงอย่างเงี้ยคือว่าให้หลบอยู่กับที่อยู่นิ่งๆนะครับ หรือบางที่ให้ออกมาอย่างเงี้ยหรือบางเสียงนะครับคืออาจจะ แค่แตกต่างกันนิดเดียวนะครับก็ออกมา มาดูลูกนกกันครับ อันนี้ก็ยัง ปีกนะครับปีกก็ยัง ยังบินไม่ได้แค่กระเดินกระดึบกระดึบกระดึบนะครับแต่ว่า ครับ แม่นกกับพ่อนกก็ มาดูตลอดเวลานะครับผมสังเกตดูนะครับก็มีการ การไปคาบอาหารมาให้ด้วยนะครับ มาดูกันต่อไปนะว่า ตอนนี้เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปนะครับก็ แม่นกกับ พ่อนะครับก็หลบไปนะครับเพราะความกลัวนะครับ มาดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้หายจ้อมไปแล้วนะครับ แม่นกกับพ่อนกหายไปแล้ว หายไปนานมากเลย แล้วมาดูลูกนกต่อครับ ตอนนี้อยู่เฉยๆหรือว่าทำอะไรหรือขยับแล้ว ลูกนกยังนิ่งอยู่กับที่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดประตูดีกว่า ประตูล็อกอีก ตอนนี้แม่นกกับพ่อนกหายไปแล้วนะครับ ไม่เข้ามานะครับ ซึ่งที่บ้านนะครับก็คือว่าทางหน้าต่างหรือว่า หลังคานะครับ บางช่วงก็ ยังเข้าได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็คือว่านกก็คือว่ารู้แล้วว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ แต่ว่า ไม่เห็นเข้ามาเลย หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้